เข้าปืนหนึ่งมาแน่เลย
ทำไมยิงไม่ถึงวะ ยิงไม่ถึงวะ น่าจะมีปืนหนึ่งน่าจะมีปืนหนึ่ง
เป็นหนึ่งเป็น
ไม่เล่นมุมอับปืนหนึ่งหน่อย เดี๋ยวกูส่วนให้
โดนกดนะพี่
ไอ้มาร์คตาย
ล้มอีก
ช่วยมาดิ
ล้มอีก
ไม่
ล้มอีก ฮะไอ้ลูกตายนะกูชุบนะ
จบเลย จบจบจบลุงไปเล่นไหมลุงไปเล่นมีดปิดตัวนั้นดิ
หน้าแดง
อะไรกัน
มา
พี่ปายิงหลังหน่อยพี่
แง่มายิงหลังหน่อย มาเตอร์มาเตอร์มาเตอร์
ไปช่วยน้องหน่อย
แฟงเอาปืนไปไล่มีดหน่อยแฟง ไม้ล้มแฟงปืนไปไล่มีดดิ
กดให้หน่อยกดให้หน่อยกดให้หน่อยกดข้างหลังให้หน่อย
ไงพี่
สับไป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 โก้โก้ข้างหลังโก้ไปเล่นข้างหลังโก้
หมดแล้ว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 ข้างหลังหมดแล้วพี่
ตายตายตาย
ตัวเดียวตัวเดียว
ไอ้โกบาจาด มันต้องสวนอย่างนี้แหละเขามีปืนหนึ่งเว้ยคนดู เรียบร้อย
ก็เก็บเลยถ่ายรูปด้วย
ไอ้โก้เก็บถ่ายรูป เอาชุบคนเดียวนะชุบคนเดียวชุบคนเดียว เฮียโกบาจัด เฮ้ยแต่ปืนผมก็เอา เฮียเห็นชอบปืนผมปะล่ะ
เป๋า432ครับพี่
31
เขาพี่
กูไหวชิวแค่นั้นน่ะ
ขอบคุณครับ ถ่ายรูปด้วยนะ
ได้ได้ครับ
ที่แต่แม่งปืนหนึ่งเนี่ยแต่ผมยิงไม่ถึงอ่ะมันยิงผมล้มได้ไงวะ
เอาหมดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันพี่เก็บที่หมดเลย
เออดีแล้วดีแล้ว
ผมได้
ส่งมาให้ป้าก็ได้
ได้ได้
ส่งมาให้ป้าก็ได้
ส่งรูปให้มันเดี๋ยวให้มันเอาลงกลุ่ม ไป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 
มันเอาหมดจริงไอ้เหี้ย มันเอาหมดเลยอ่ะ
เอ้ยธรรมดาน้องคนเรามันก็ต้องมีแม่นบ้างเว้ย ในบางจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะแก้เกม แมนโดนกดยาว ถ้ายิงไม่ได้เมื่อกี้ยังไงก็แพ้ ชัวร์ มันต้องยิงให้ได้อะต้องใช้คำนี้ด้วยมันต้องยิงให้ได้อะ
นี่อ่ะรูร้อย
ฟุกไอ้เหี้ย เออช็อตวัดคมอ่ะ โอ้ไม่งั้นโดนกดยาวเฮ้ยแต่แม่งผมว่ามันเขามีปืนหนึ่งปะวะแต่มันเป็นข้อเสียนะข้อดีก็คือเขายิงไกลเว้ย แต่ข้อเสียคือมันยิงช้า นั่นแหละ ไม่ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้ยิงสวนอะเละบอกเลยเละ เละกันอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ย เพราะเราล้มหมดเลย5 คนตอนแรก แล้วยิงกดเขาได้แล้วแบบเราได้เล่นปุ๊บไอ้เหี้ยโก้มันเอาให้ไง ไอ้โก้มันเอาให้เกลี้ยงเลย ปืนสามน่าจะยิงไกลขึ้นนะ เดี๋ยวตอนแรกเราล้ม5เออแม่นแม่นนะแม่นนะเมื่อกี้ปืนไม่ได้แม่นนะปืนไม่ใช่ไม่แม่นนะของโอเวอร์เมื่อกี้แม่นถือว่าแม่นเลย สำหรับผมถือว่าแม่นอยู่ แต่ผมยิงไม่ถึงเขาแล้วแหละประเด็นน่าจะมีคนถือปืนหนึ่ง
พาหน่อย
ไหว
นะพี่เปไปดิ
เมื่อกี้เขาไหวอยู่ผมว่าเขาแม่นอยู่เขายิงกดผมไม่หยุดเลย